สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ผมมาที่กลางทุ่งนานะครับ วันนี้ มาดูภาพบรรยากาศสดๆนะฮะมาเยี่ยมท้องไร่ท้องนา เป็นวิถีชาวบ้านเรานะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ นี่คือท้องไร่ท้องนาของตัวกระผมเองนะฮะดูนะฮะคุณผู้ชม ก็จะดูพื้นที่นะฮะดูหลายๆอย่างหลายๆทางดูนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเราเป็นอย่างไรนะครับ ตามไปดูนะครับ ก็คือพื้นผิวนานะฮะดูครับลมพัดวิววิวนะฮะเป็นภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะดู เราก็เดินตามคันเทนาก็พูดว่าตามคันเทนาไปดู นะ ไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศนะฮะ คุณผู้ชมก็ดูเองครับว่าท้องไร่ท้องนาเรากว้างขนาดไหนนะฮะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะฮะ มองไปสุดลิบเลย นะครับบรรยากาศเวลาขณะนี้นะครับ ก็ประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงเย็นนะฮะ ก็มา อาจจะมาทำหลุมขุดปลา ดักปลาครับบรรยากาศนั้นคุณผู้ชมก็ลองดูนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนาของผมนะฮะเป็นบรรยากาศทุ่งๆบ้านๆเรานะคุณผู้ชมก็ดูเอานะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะในท้องไร่ท้องนาเราบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับอากาศบริสุทธิ์มาก พร้อมกับ สายเขาเรียกว่าลมนะฮะสายลมซึ่งเป็นลมที่หลายๆ คนหลายๆท่านยังไม่เคย สัมผัสนะฮะ อากาศหนาวเข้ามาแล้วที่บ้านนอกเรานะฮะ เรามาดูว่า บ้านเราพื้นที่นาเราเป็นอย่างไร ก็เลยได้มา เยี่ยม ท้องไร่ท้องนาแล้วก็จะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับ แต่ จากนี้ไปนะฮะผมก็ จะไปทำกับข้าวต่อนะฮะก็เป็นวิถีบ้านๆเรานะครับ เป็นวิถีบ้านๆเรานี่ก็เป็นข้าวกำลังออกรวงนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็พร้อมกับ ลมพัดนะฮะตอนนี้ลมไปทางทิศใต้แล้วนะครับ ก็คิดว่าลมหนาวคงมา เกือบเต็มร้อยเลยครับที่ท้องไร่ท้องนาผมนะครับนี่คุณผู้ชมดูนะฮะ เป็นพื้นที่กว้างนะฮะเป็นที่กว้างก็เป็น อยากฝากคุณผู้ชมนะครับหนึ่งกำลังใจหนึ่งกดแชร์กดไลค์นะครับ ให้กับมหาเฮงรวยๆด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่คือ อยากให้ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ เป็นวิถีชาวบ้านเรานะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีสระนะฮะมีสระตอนนี้เรากำลัง ถ้าพูดภาษาลาวว่าเป่งน้ำหรือภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าเอาน้ำออกจากนานะฮะซึ่งเป็นวิถีบ้านๆนะฮะจริงๆแล้ว ถ้าสมัยแต่ก่อนก็จะมีปลามีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีปลาไหมครับ คือ สมัยบ้านๆแต่ก่อนแถวนี้ก็จะทำเป็นหลุมดักปลาดักอะไรนะครับ ก็เป็นการ เอาน้ำออกจากนานะฮะแล้วก็มีสระนะฮะพื้นที่เราก็จะมีสระเป็นลักษณะนี้ นะก็จะเป็นลักษณะนี้สระน้ำนะฮะก็เต็ม นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ก็คือ วิถีบ้านๆของตัวกระผมเองนะฮะดูนะครับว่าอะไรมีบ้างครับตอนนี้โอ้โหดูตรงนี้ตรงที่ปลาขึ้นนะ ปกติปลาขึ้นนะฮะบนสระน้ำ นะนี่ดูว่าบรรยากาศนู้นไกลๆมองไปนู้นครับเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่นาเราเองนะฮะเป็นพื้นที่นา นะฮะ พื้นที่ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวง นะสวยงามพร้อมกับบรรยากาศสายฝน นะสายฝน ไม่ใช่ครับขออภัยครับพร้อมกับบรรยากาศสายลมลมหนาวเข้ามาต้องขออภัยนะคุณผู้ชมอาจจะพูดผิดพูดถูกเนื่องจากว่าผมมาอยู่พื้นที่นานะครับมาเยี่ยมท้องไร่ท้องนาเรานะฮะคุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนานะครับวิถีบ้านๆของเรานะครับวันนี้ พาคุณผู้ชมมาพร้อมกับลม หนาวเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนา ซึ่งเราเอง นะครับ เกิดมาณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ วันนี้เห็นข้าวอุดมสมบูรณ์ดีก็เลยอยากจะ ฝากคุณผู้ชมนะฮะมา ให้ดูว่าบรรยากาศบ้านไร่ปลายนาชนบทของเราเป็นอย่างไรนะฮะนี่นะครับผมก็จะพาไป เรียนรู้วิถีบ้านๆของเราก็คือการทำอาหารทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับวันนี้ว่าผมมีเมนูอะไรครับตามไปครับ